เดี๋ยวอยู่แถวนี้ไหมฮะน้องตองครับเจ้าทุย อยู่ไหมฮะ พี่ มาหาพี่บนเวทีด้วยนะมาให้เขาเล่าว่าเขาคือใครและเจ้าทุยคืออะไรและจะมาทำอะไรกับวงการควาย
อันนี้รุ่นไหนครับ
รู้จักควายได้ยังไงแนวทางเป็นยังไง
อ๋อไม่เกินร้อยสี่สิบนะครับ
เป็นไปได้ไหม
ผมเพิ่งเข้ามา
เดี๋ยวให้เขาตอบให้เขามาพูดเองเนาะ
ลูกเก้าเจริญนะครับผมนี่ครับเดี๋ยวผลผลิตครับผม
อ่ะ เชิญครับตองครับ
อ่ะโอเคครับฟันน้ำนมจูเนียร์นะครับผมส่วนสูงไม่เกินหนึ่งร้อยสี่สิบเซนนะครับผม
อ่ะแนะนำตัวเองครับแนะนำเจ้าทุย
รอบนี้หลายประคักเลยครับเต็มสนามเลย
แล้วก็ แล้วบอกว่าเจ้าทุยกำลังทำอะไรโอเคเชิญครับ
อ่ะเดี๋ยวพาไปเบิ้งคร่าวๆแล้วก็
ถึงแม้จะเป็นจินตนาการที่กำลังก้าวไปเรื่อยๆ
จังคอยเบิ้ง
แต่ก็เล่าสู่พี่น้องฟัง
อาจจะควายที่เขารอบนะครับผม
โอเคเชิญน้อง
ครับขออนุญาตครับ
ครับ สวัสดีครับ ผมตองนะครับ ก็เป็น
โอ
founder นะครับเป็น้ผู้ก่อตั้งนะครับในส่วนของเจ้าทุย
ครับ รุ่นนี้รุ่น ยอดนิยมเลยครับผม
นะครับเจ้าทุยเราเป็นบริษัทที่
รุ่น
เราเป็น
ฟันน้ำนมครับผมสูงไม่เกินร้อยสี่สิบเซน
เขาเรียกว่าอะไรเราต้องการเป็นผู้นำในการเอาเทคโนโลยีบล็อกเชนนะครับมาใช้กับควายไทย
มาอีกแล้วน้องภูเขา
นะครับ โดยการเอาพันประวัติของควายนะครับไปอยู่บนบล็อกเชนในรูปแบบของ
อันนี้ จูงให้ใครอีกแล้วนี่
เอ็น เอฟ ที
บ่รอบนี้กี่พันค่าค่าจูงกี่พัน
ซึ่ง การที่เราทำเอาพันประวัติขึ้นไปอยู่บนบล็อกเชนแล้วเนี่ยข้อดีของมันก็คือพันประวัติที่ถูกต้องนะครับแก้ไข pain point หลักๆก็คือเรื่องของพันประวัติ
โอเคครับนี่ครับ สาวสวยมาเลี้ยงควายเด้ครับพี่น้องครับว่าของเล่นเด้
เรื่องของ
นี่ครับ
คุณค่านะครับของคนเลี้ยงควาย คุณค่าของคำว่าควายนะครับ รวมไปถึงเรื่องของ bias หรือว่าทิฐิที่คนมีกับวงการควายนะครับทีนี้เรากลับมาต่อเรื่องของการที่สร้างมูลค่าเนาะเราต้องเข้าใจก่อนว่าในฝั่งของ
ครับ นี่ครับท่านกรรมการครับหนักมากครับ จนค่ำจนมืด นะครับ ตรงชิ้นนี่เลยครับตัดสินอย่างไรก็คือเก่าเมื่อเช้าแบบแบบไรกับตอนนี้ก็ยังคือเก่าครับ
บล็อกเชนเนี่ยมันมีเม็ดเงินอยู่ค่อนข้างมหาศาลนะครับคือโดยการตั้งต้นเนี่ยสำหรับผมเนี่ย
อยู่ด้วยกันจนค่ำจนมืด
ผมมองแค่ว่าถ้าเราดึงเม็ดเงินจากฝั่งบล็อกเชนมาได้สัก สิบเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ นี้ก็น่าจะประมาณ
ครับเดี๋ยวฝั่งนี้ยังไม่ดูนะครับผม
หลายแสนล้านละ นะครับ ทีนี้การที่เราจะทำให้ต่าง้ชาติเนี่ยเขาเข้ามาสนใจได้เนี่ยหลักๆเราก็ต้องใช้ในเรื่องของพันประวัติที่มันถูกต้องก่อนชัดเจนก่อนนะครับ
โอ จงลงเลย
ก็ถึงจะเป็นการที่เราเนี่ยสามารถเอาต่างชาติเข้ามาได้ก็อย่างล่าสุดนะครับวันนี้ทางเจ้าทุยเองก็ได้มีการประกาศนะครับ
โอ้หลายหลายครับรอบนี้ ควายหลายเลยครับ
เป็นพันธมิตรอย่างเป็นทางการกับทางสุขใจการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะครับ
โอ้ครับ
ในการที่เราจะวาง routing นะครับสำหรับ
คนยังบ่เมื่อเลยนะครับผมคนบักหลายเลยครับรอบๆเลย
นักท่องเที่ยวต่างชาตินะครับ ให้เขาได้มา เห็นควายไทยมากขึ้นนะครับแล้วก็ตัวระบบตอนนี้ตัวระบบเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ
ครับเดี๋ยวรอรุ้นนะครับผมรอรุ้นรอรุ้น
เดือนหน้าทางเจ้าทุยเองก็จะมีการ วิ่งเข้าไปหาฟาร์มต่างๆนะครับ เพื่อทำการ
นี่ครับพี่ไอรีนครับสาวสวยครับผม
ฝังไมโครชิปเพื่อระบุตัวตนของน้องควายประมาณนี้ครับ
สุดยอดครับ
ยังไม่ต้องไปไหนฮะนั่งก่อนครับ หมายเลขที่เข้ารอบ
โอ้ประกาศเลยครับผม หมายเลขเขารอบแล้วประกาศแล้ว โชคดีเด้อโชคหมานเด้อเบอร์เก้าเบอร์เก้า
สิบเก้าตัวนะฮะ
สิบเก้าตัว
หมายเลขแรกคือหมายเลข หมายเลขเก้าครับ
นั่นเห็นบ่
หมายเลขเก้าน้องของขวัญครับผมจากโยธรัตน์ฟาร์ม
มากล้องอยู่หน้ากล้องเลยครับ
ตามด้วยหมายเลขหมายเลขสองครับ
หมายเลขสองนะครับน้องมะลินะครับจากนิกรฟาร์ม
หมายเลขห้าครับ
หมายเลขห้าน้องชวาแก้วนะครับจากแบงค์ร้อยฟาร์ม
ตามด้วยหมายเลขสามครับ
หมายเลขสามน้องใบเงินจากนิกรฟาร์มครับ
ตามด้วยหมายเลขหกครับ
หมายเลขหกน้องน้ำหวานจากไอรินฟาร์ม
ไปต่อนะฮะหมายเลขแปดครับ
หมายเลขแปดลีโอจาก อัศวินฟาร์ม
หมายเลขยี่สิบสามครับ
ยี่สิบสามไข่มุกจากกอประกายควายงาม
โอ้ฝั่งโน้น
หมายเลขสิบเอ็ดครับ
สิบเอ็ดดาวซันโบจาก
ทางไหนครับโอ้อยู่ทางนี้ครับผม
สหรัฐฟาร์ม
หมายเลขสิบสี่ครับ
สิบสี่เก้าการจาก
ส่ง ส่งส่งผมคือโศกรถแห่แท้
สายยันฟาร์ม
แม่นบ่
สิบห้าครับ
สิบห้าเพชรงามจากจอจรัญฟาร์ม
สิบหกครับ
สิบหกประกายจากจอจรัญฟาร์ม
ทางนี้ครับ
สิบเจ็ดครับ
สิบเจ็ดน้ำหวานจากพุทธาฟาร์ม
โอ
ห้มายเลขยี่สิบสี่ครับ
ยี่สิบสี่คำแก้วจากสั้นมอฟาร์ม
สามสิบเอ็ดครับ
สามสิบเอ็ดนับดาวจากดินเนื้อทองฟาร์ม
สามสิบครับ
สามสิบน้องหยกจากสรัญยูฟาร์ม
หมายเลขยี่สิบห้าครับ
ยี่สิบห้าเงินตราจากเดือนเพ็ญควายไทย
เหลือแค่สามตัวที่ได้ไปต่อนะครับ หมายเลขยี่สิบสองครับ
ยี่สิบสองบุญรอดจากซุ้มสอพันสิบฟาร์ม
หมายเลข ยี่สิบเก้าครับ
ยี่สิบเก้าน้ำหวานจากภูตินันฟาร์ม
และสุดท้ายที่เข้ารอบได้แก่ควายหมายเลขยี่สิบเจ็ดครับ
ยี่สิบเจ็ดจันเจ้าจากดีดีสหมิตรฟาร์มครับผม
ขอเสียงปรบมือขอบคุณดังๆกับตัวที่ไม่ได้เอ่ยหมายเลขครับหมายเลขยี่สิบสองมาลายทองหรือเชื่อมาเลย บ้านสวนมาลายทอง นะครับ
อ่ะโอเคครับเขารอบแล้วครับผม
หมายเลขยี่สิบสองนี่มาเลยทองใช่ไหมครับ
มาลายทองครับ
รุ่น ฟันน้ำนมเพศเมียสูงไม่เกินร้อยสี่สิบนะครับนี่รุ่นนี้รุ่นยอดนิยมนะครับอนาคตที่เป็นแม่พันธุ์แม่บอกครับ
แม่ ควายเข้ารอบนี้ครับดีใจกระทั่งมากันทีเดียว
ครับ
นะครับ
ติดตามนะครับผม
เลข สิบหกครับ
หมายเลขสิบหกนะครับปะกลายครับผมจากจอจรัญฟาร์มจอมทองครับ
หมายเลขที่เข้ารอบคือตัวยี่สิบเจ็ดครับ
ยี่สิบเจ็ดจันเจ้าครับผม
ต่อไปคือหมายเลขหมายเลขหกครับ
หมายเลขหกน้ำหวานครับจากไอรินฟาร์ม
หมายเลขเก้าครับ
หมายเลขเก้าของขวัญครับจากโยธนฟาร์ม
เหลือสี่ตัวที่ยังเหลืออยู่จะเข้ารอบ เลขสองตัว สี่ สามตัวและเลขหนึ่งตัวหนึ่งตัวที่เหลือนะฮะเอาสองตัวก่อนที่เข้ารอบคือหมายเลขสามสิบครับ
หมายเลขสามสิบน้องดกครับผม
หมายเลขยี่สิบสามครับ
รู้สึกว่ากองเชียร์หมายเลขยี่สิบสามจะคึกคักนะครับผม
ควาย ควายเตือน
อันนี้มันเกินไปไหมเนี่ย
หมายเลขยี่สิบสามน้องไข่มุกครับผม
เหลือสองตัวที่เข้ารอบเลขตัวเดียวคือหมายเลข
จากกองเชียร์ควายงาม
หมายเลขห้าครับ
หมายเลขห้าชบาแก้วครับผม จาก แบงค์ร้อยฟาร์มครับ
และสุดท้ายจริงๆที่เข้ารอบคือหมายเลขหมายเลข ทำไมผมต้องเชื่อคุณด้วยหมายเลขยี่สิบสอง
หมายเลขยี่สิบสองบุญรอดครับผม
ขอเดี๋ยวปรบมือให้ตัวที่เหลือครับแม่
เดี๋ยวที่เหลือก็ไปพักผ่อนตามอัธยาศัยครับผม
ดาว ครับ เอาส้มโอไอ้ส้มโอหาวมะนาวโหให้กินไง เออเอาอะไรก็ได้ที่กินแล้วเสียงดีขึ้นเพราะเหลืออีกตั้ง เจ็ดรุ่นนะ ฮะ แกรนอีกกับ reserve อีกสี่ใช่ไหม
แต่ที่จริงเป็นควายที่สวยงามมากนะครับ ส่วน พวกนี้ก็เหมือนกันนะ ที่จูงเข้าจูงออกเนี่ยเพราะว่าดู แนวสันหลังดูสะโพกมาดูเบอร์หกกับเบอร์สามสิบก่อนมาใกล้กันหน่อยครับ อ่าเบอร์หกกับเบอร์สามสิบนะครับ เบอร์สามสิบ เบอร์สามสิบนี่เป็นควายที่สันหลังตรงมากนะครับ สะโพกก็ สวยนะเป็นควายที่หลังตรงนะครับแต่ว่า เขาจะ เสียเปรียบเบอร์หก นิดหน่อยนะช่วง ข้อขานะครับช่วงข้อขานะความยาวของลำตัวจะ เสียเปรียบนิดหน่อยนะครับเพราะฉะนั้น ผมให้เบอร์สามสิบ ที่ห้าครับ
เบอร์สามสิบนะครับ
มาดูเบอร์หกกับเบอร์ยี่สิบเจ็ดถ้าดูสะโพกมันจะกลมกลืนนะครับขาใหญ่ นะ ส่วนเบอร์หกก็ เป็นควายที่ smooth นะดูด้านหลังแล้วดู smooth นะดูดูด้านหลัง เราดูเต้านมดูอะไรด้วยแล้วดู ดูตั้งแต่เป็นสาวเลยนะครับเราก็เห็นเต้านมมันโผล่มา แล้วสันหลังก็ค่อนข้าง จะ ไม่แอนมากอ่าพอดีพอดีนะครับ ก็ ถ้าเปรียบเทียบ กระดูกนะกับตัว เบอร์ ยี่สิบเจ็ดนะ มันจะสู้เบอร์ยี่สิบเจ็ดไม่ได้นะก็ให้เบอร์หกได้ที่สี่ครับ
เบอร์หกนะครับน้องน้ำหวานจากไอดินฟาร์มครับ
สามตัวนี่มีเบอร์ยี่สิบเจ็ดเบอร์สิบเอ็ดก็เบอร์สิบหกแล้วก็เบอร์เก้า นะถ้าดู ทั้งสามตัวเนี้ย นะถ้าดูหน้าอก นะครับถ้าดูหน้าอกนะ อ่าเบอร์ยี่สิบเจ็ดเนี่ย ก็จะแลดูดีกว่าเพื่อนนะฮะ ถือว่าหน้าอกนะหน้าอก ขานะ นะครับอ่าส่วนถ้าดูส่วนของลำตัวนะครับ อ่าตัวนี้ จะแอ่นกว่าเพื่อนนิดนึงนะครับนะแต่กระดูกใหญ่กระดูกดีนะครับอ่า เนื้อสะโพกเต็มครับข้างหลังนี่เต็มนะเต็มเต็ม นะเพราะว่าส่วนของสะโพกเนี่ยจะส่วนที่สำคัญที่สุดของคะแนนนะ แต่ดูสภาพทั่วไปแล้วนะ อ่า ความสูงอาจจะเสียเปรียบอ่าเบอร์ นะ ก็ให้ เบอร์ยี่สิบเจ็ด ได้ที่สามครับ
ครับเบอร์ยี่สิบเจ็ดนะครับจันเจ้านะครับจากดีดีสหมิตรฟาร์มครับ
ก็เหลือสองตัวนะครับ
เหลือสองตัวเอามาข้างหน้าหน่อยครับเบอร์สิบ หกหรือเบอร์สิบเอ็ด
แอล
เบอร์สิบหกครับประกาย
เบอร์สิบหก
ถ่ายวิดีโอถ่ายวิดีโอ
ประกายใช่ไหม
จากจอจรัญฟาร์มบ้านจอมทองอำเภอกุชินารายณ์ครับ
ลุ้นใช่ไหมลุ้นใช่ไหม นี่เจ้าของมันนี่เจ้าของมันเจ้าของเบอร์เก้าครับถ่ายรูปเลยครับผม
กุชินารากับเบอร์เก้าของขวัญลูกเบิ้มพันล้านเหมือนกัน
เบิ้มและเบิ้มครับ
ลูกเบิ้มนะฮะ
อีกตัวหนึ่งอยู่ที่ไหนนะเบอร์สิบหก
สิบหกอยู่กุชินารายณ์สิบเบอร์เก้าเบอร์เก้าอยู่ที่ กำมะลาไสยครับ
กำมลาใส อ้าวพี่น้องร่วมช่วยดูหน่อยสิว่าวันนี้เบอร์เก้าจะได้แชมป์ขอเสียงปรบมือหน่อย ใครคิดว่าเบอร์สิบเอ็ดจะได้แชมป์ขอเสียงปรบมือหน่อย
เบอร์สิบหกครับ
เบอร์สิบหกครับสิบหก ประกายนะครับ
สำหรับสองตัวนี้นะครับถ้าดู หน้าอกนะเบอร์เก้าจะได้เปรียบนะได้เปรียบเพราะว่ามีหน้าอกที่กว้างนะแล้วก็หน้าอกจะสวยกว่านะครับข้อขา เบอร์เก้านี่จะใหญ่กว่านะข้อขานะครับแล้วก็ถ้าดูลำตัวก็พอๆกันครับ ถ้าดูความ smooth เนี่ย ของด้านหลังเนี่ย นะครับส่วนของหางเนี่ย เบอร์เก้า จะแลดู สวยงามกว่านะแต่ความยาวเนี่ยเบอร์ สิบหกเนี่ย จะยาวกว่านิดหน่อยนะแต่ความลึกก็ เบอร์เก้าอาจจะลึกกว่านิดหน่อยนะครับดูทั้งสอง ดูสรุปทั้งหมดแล้วนะครับ กรรมการลงความเห็นทั้งสามท่านนะครับให้
เบอร์
เบอร์ เบอร์เก้าได้ที่หนึ่งครับ สิบหกที่สองครับ
เบอร์เก้านะครับน้องของขวัญนะครับเป็นลูกของเบิ้มพันล้านกับแม่ปังนะครับจากโดทรัตฟาร์มกำมลาไสยครับผม ส่วนเบอร์สิบหกนะครับเป็นน้องปากกายนะครับลูกพ่อเบิ้มพันล้านนะครับจากจอจรัญฟาร์มจอมทองอำเภอกุชินารายครับผม และก็
เบอร์อันดับที่สามนะครับ
อันดับที่สามครับ
จันเจ้าและลูกเก้าเจริญ